นภินทร ศรีสรรพางค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานเส้นทางอาชีพ 74 แบรนด์แฟรนไชส์ยกขบวนสร้างเงินสร้างงาน ที่เซ็นทรัลพระราม 2 คาดเงินสะพัด 300 ล้านบาท เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 PMG ร่วมกับธนาคารออมสิน ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมแห่งประเทศไทย บรรษัทประกันสินเชื่อ อุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัด และโลตัส จัดมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ at เซ็นทรัลพระราม 2 ขนทัพแฟรนไชส์แบรนด์ดัง 74 บูธ จัดเต็มโปรโมชั่นเด็ดส่งท้ายปี โดยนายนภินทร ศรีสรรพางค์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวว่ามหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ 14 ที่ทางบริษัท PMG Corporation จำกัด และเหล่าพันธมิตรได้ร่วมกันจัดขึ้น นับว่ามีส่วนสำคัญในการผลักดันและขับเคลื่อน SME ไทยให้เข้มแข็ง ซึ่งสอดคล้องกับกระทรวงพาณิชย์ที่ได้วางนโยบายเร่งด่วน 3 ด้านคือ 1. การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส เน้นการรดน้ำที่ราก ดูแลคนตัวเล็ก 2. การบริหารให้เกิดความสมดุล และ 3. การแก้ไขข้อจำกัดของกฎหมาย เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ภาคธุรกิจ โดยในปีพ.ศ. 2567 เน้นนโยบายเดินหน้าสร้างรายได้และขยายโอกาสทางธุรกิจ มีการจัดโครงการแฟรนไชส์สร้างอาชีพโรดโชว์ 2024 เพื่อสร้างแฟรนไชส์ที่พัฒนาออกสู่ตลาด รวมถึงการขายแฟรนไชส์ในราคาพิเศษ แก่ผู้ที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพ โดยมอบหมายให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ประสานสถาบันการเงิน ให้สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อสร้างโอกาสในผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น
ก่อนอื่นครับต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 15 ท่านเมื่อสักครู่นี้ ที่รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายสาขาที่มากขึ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ตลอดจน ยอดคอนเทนต์ยอดวิวต่างๆที่สูง ซึ่งตอนนี้เราต้องยอมรับครับว่าการโฆษณานั้นเปลี่ยนไปเยอะ เราไม่ใช้การสื่อสารด้วยสิ่งพิมพ์ แต่ทางไอทีเป็นเรื่องสำคัญคอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งลงทุนนั้นไม่มากนัก แต่คอนเทนต์นั้นเป็นยอดที่ผู้ติดตามแล้วก็ได้รู้ถึงสินค้าแต่ละชนิดได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผมเองนั้นต้องขอชื่นชมไว้ณโอกาสนี้ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า รัฐบาลนั้นมีความมุ่งมั่นครับว่าจะเพิ่มยอด GDP ของประเทศไทยนั้นให้สูงขึ้น ให้เติบโตเท่าทันประเทศอื่นๆ และในขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์ ก็เจาะลึกลงไปแบบนั้นครับว่า SME ที่เติบโตขึ้นนั้น จะต้องมีส่วนแบ่งของ SME อยู่ GDP ที่เติบโตขึ้นนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ประเทศที่เขาประสบความสำเร็จ พ้นกับดักของความยากจน พ้นกับดักของรายได้ปานกลาง เป็นประเทศที่มีรายได้สูง เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ล้วนแล้วแต่มีส่วนแบ่งของ SME มากใน GDP ของประเทศนั้น และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับว่า โลกสมัยนี้นั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลายอย่างนะครับเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ไม่ว่าจะเป็นโรควิบัติใหม่โควิด -19 ที่เกิดขึ้นมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว คนทั้งโลกหยุดการเดินทาง มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทุกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนอาหาร เรื่องของลานินญา เอลนีโญนะครับ หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งในทางการเมือง และความมั่นคง สงครามที่เกิดขึ้นในอิสราเอลปาเลสไตน์ สงครามที่เกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครน ล้วนแล้วแต่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทุกประเทศ แต่ประเทศที่เขามีผลกระทบน้อย เขามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ย ประเทศเหล่านั้นเขามี GDP ที่มีส่วนแบ่งของ SME ค่อนข้างจะสูง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า อย่างประเทศญี่ปุ่น เขามีส่วนแบ่งของ SME ใน GDP เนี่ยถึง 53% จีน อินโดนีเซียมีส่วนแบ่งของ SME ใน GDP 60% อิตาลี 64% แต่เมื่อมองย้อนกลับมายังประเทศไทย เราพบว่า SME ของประเทศไทยนั้นมีส่วนแบ่งใน GDP เพียง 35% เท่านั้นเอง นี่คือฐานของพีระมิดที่เราต้องยอมรับครับว่ามีส่วนของการเปราะบาง ส่วนของการสั่นคลอน ยิ่งลงลึกไปกว่านั้นนะครับ ไปดูยอดของการส่งออกของประเทศไทย ปี 64 เรามีการส่งออก 272,000 ล้านเหรียญ US ปี 65 เรามียอดการส่งออก 287,000 ล้านเหรียญ US เราเติบโตขึ้นมา 5.5% แต่เมื่อลงลึกไปกว่านั้นเราพบว่า SME ในปี 64 มียอดการส่งออก 32,000 ล้านเหรียญ US แต่ปี 65 นั้นคงเหลือเพียง 30,000 เหรียญ 30,000 ล้านเหรียญนะครับ ลดลง 6% สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นพีระมิดของเรานั้นเป็นฐานที่ผุกร่อน ภูมิคุ้มกันในธุรกิจของประเทศไทยนั้น เรามีภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ SME นั้นจะมีผลกระทบเป็นอย่างมาก นโยบายของกระทรวงพาณิชย์ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเราตั้งใจและมุ่งมั่นครับว่าจะส่งเสริม SME ของประเทศไทยให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยภายใน 4 ปีข้างหน้า ให้ SME นั้นมีส่วนแบ่งของ GDP เป็น 40% นี่คือ ความตั้งใจนโยบายของกระทรวงพาณิชย์และของรัฐบาล ซึ่ง โครงการในวันนี้นะครับ โครงการมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ 2023 ครั้งที่ 14 ก็ถือเป็นช่องทางหนึ่ง ที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ เพราะว่า แฟรนไชส์ต่างๆนั้นก็คือธุรกิจขนาดเล็ก SME นะครับทำยังไงให้เขาเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง มีสาขาที่เพิ่มขึ้น มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญประการที่ 1 ยิ่งไปกว่านั้นครับ ยังให้โอกาสคนที่มาเยี่ยมชมในงาน ได้มาเลือกสรร แฟรนไชส์ที่เขาชอบที่เขาถนัด นะครับ ให้โอกาสกับคนที่อยากเปลี่ยนอาชีพ ให้โอกาสกับคนที่ในขณะนี้ยังว่างงานอยู่ มีโอกาสเลือกโดยที่ว่าไม่ต้องลองผิดลองถูก แต่แฟรนไชส์ต่างๆนั้นได้ลองมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าเป็นอาหารเรื่องของรสชาติส่วนผสมนะครับ ต้นทุนของสินค้า และที่สำคัญก็คือ ราคาที่ขายหักกับต้นทุนแล้วมีกำไรที่เหมาะสม นี่คือสิ่งที่แฟรนไชส์เขาได้ลองมาหมดแล้ว ทำให้ คนที่ว่างงานก็ดี คนที่อยากเปลี่ยนอาชีพก็ดี สามารถเริ่มต้น ได้อย่างไม่ลำบาก แล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรงได้ นอกจากนี้ครับ ในงานนี้ก็ยังมีสถาบันการเงินนะครับ นอกจากเลือกแฟรนไชส์แล้วก็ยังมีสถาบันเงินมาช่วยในการ หาเงินทุนให้กับธุรกิจของท่านที่ท่านเลือก และยังมีทำเลที่ตั้งให้ด้วย ซึ่งเท่าที่ทราบนี้ได้คุยกับทางบางจาก นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นั้นให้ความสำคัญตรงนี้ ผมเองได้มอบนโยบายให้กับ พาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ นะครับ ให้คัดเลือกทำเลที่ดี ของประเทศไทย โดยแบ่ง ออกเป็น 400 เขต เขตเลือกตั้งสสซึ่งจริงๆแล้วไม่เกี่ยวการเมือง แต่เราคำนึงถึงกำลังผู้บริโภคนะครับ โดยให้เขตเลือกตั้งหนึ่งคัดเลือกมา 10 จุดด้วยกัน นะครับ เราก็จะมีทำเลที่ดีไม่น้อยกว่า 4,000 จุด ซึ่งได้กำหนดระยะเวลาไว้ว่าวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ให้พาณิชย์จังหวัดนั้นส่งทำเลต่างๆเข้ามา แล้วก็ท่านอธิบดีนะครับ ท่านอรมนซึ่งเป็นอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมากลั่นกรองอีกครั้งหนึ่ง และอาจจะเผยแพร่ทางออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องแฟรนไชส์ต่างๆ ก็ยังมีทำเลให้อีก นอกจากนั้นนะครับ กระทรวงพาณิชย์ได้คุยกับ ส่วนของปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางจากก็ดีปตท.ก็ดีนะครับ หรือ PT ก็ดี ซึ่งคัดเลือกปั๊มที่มีทำเลที่รถเข้ามาใช้บริการเยอะ หาแฟรนไชส์ไปลงเพื่อช่วยเหลือ และคุยกับร้านโชห่วยต่างๆ ซึ่งหน้าร้านเขาเนี่ยสามารถเป็นทำเลที่ดีได้ เพราะว่าสินค้าบางอย่างนั้นไม่สามารถเข้าไปขายในร้านได้ เช่นอาจจะเป็นร้านอาหารร้านปิ้งย่างนะครับ ซึ่งไม่เหมาะสมที่เข้าไปขายในร้านโชห่วย แต่หน้าร้านนั้นก็เป็นทำเลที่ดี ยิ่งไปกว่านั้นครับว่า ผู้ที่ประกอบการโดยภาพรวมเนี่ยอำนาจในการพูดคุยอำนาจในการหาทำเลนั้นไม่ง่ายนัก เขาคงไปได้เพียงใกล้เคียงบ้านตัวเอง นะครับ แล้วไม่มีอำนาจในการต่อรองราคาค่าเช่า แต่ถ้าโดยดำเนินงานโดยพาณิชย์จังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่าการต่อรองการเลือกทำเล นะครับ ก็คงจะมีโอกาสที่ดี มีโอกาสที่พูดคุยถึงราคาค่าเช่าปีแรกอาจจะเป็นราคาที่พิเศษหน่อย เพื่อโอกาสมีโอกาสได้เริ่มต้นตั้งตัว นะครับ นี่คือสิ่งที่พาณิชย์นั้นได้พยายามทำและสอดคล้องกับ โครงการในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ 23 นะครับ ปี 2023 ครั้งที่ 14 ก็ขอชื่นชมนะครับ ขอให้โครงการอย่างนี้จัดไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะสนับสนุนและขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ ผมเองต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท PNG Corporation นะครับ ในส่วนของสถาบันออมสิน SME แล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้ขึ้นมา เพื่อทำให้ SME ของประเทศไทยนั้นเติบโตได้อย่างมั่นคงแข็งแรง และทำให้ฐานรากของประเทศนั้นเป็นฐานที่แข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราก็พร้อมนะครับที่จะยืนหยัดแล้วก็มีผลกระทบที่น้อย ซึ่งถือได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนจริงๆนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ผมเองต้อง ขอเปิดงานมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ 2023 ครั้งที่ 14 อย่างเป็นทางการ และขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์และประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการครับ ขอขอบคุณครับ